เราโซวพลศึกษารุ่นสี่เรามาเจอกันเพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมงานกันด้วยใจ เพื่อเพื่อหัดปอดีนี้วันที่อีสฟืโรงแรมไปรินสุโขทัยนั้นใช่ไกล มาชมอุทยานประวัติศาสตร์ที่งดงาม พร้อมหน้าพร้อมตาสังสวรรค์อย่างเต็มที่ระลึกความหลังและฝันอันยิ่งใหญ่จากวันเก่าถึงวันนี้ไม่เคยลืม
กินไอติมก่อนไอติมอร่อย จ้ะ ไปเลยลูก นี่แหละ เออเนี่ยอร่อย
มาชมอุทยานประวัติศาสตร์ที่งดงาม พร้อมหน้าพร้อมตาสังสวรรค์อย่างเต็มที่ ระลึกความหลังและฝันอันยิ่งใหญ่จากวันเก่าถึงวันนี้ไม่เคยลืม มาโซวพลศึกษาเป็นสถาบัน สร้างครูสร้างโค้ชผู้เก่งระดับชาติทั้งกีฬาโอลิมปิกเรามีส่วนพัฒนารุ่นนี้รุ่นสี่เราคือความภูมิใจ
ตู้เปลี่ยนดีมากเลย กีฬาเนี่ยมีมีเป็น เออกูไม่มีเลยเนี่ย
มศวพลศึกษา รุ่น สี่เรามาเจอกัน เพื่อนพ้องน้องที่ร่วมงานกันด้วยใจ พฤหัสบดี นี้วันที่สิบเอ็ดโรงแรมไพริน สุโขทัยนั้นใช่ไกล มาชมอุทยานประวัติศาสตร์ที่งดงาม พร้อมหน้าพร้อมตา สังสรรค์อย่างเต็มที่ ระลึกความหลัง และฝันอันยิ่งใหญ่ จากวันเก่าถึงวันนี้ไม่เคยลืมมศวพลศึกษาเป็นสถาบัน สร้างครูสร้างคนผู้เก่งระดับชาติ ทั้งกีฬาโอลิมปิก เรามีส่วนพัฒนา รุ่นรุ่นสี่ เราคือความภูมิใจ ประธานอุทัยน้อยจันจัดงานดีเชิญทุกท่าน มาร่วมสุขสันต์กันมา ความทรงจำนี้